า มิติใหม่ รีสอร์ทสไตล์เอสกิโมใจกลางเมืองฟินได้สปาปลา แช่ตัวในน้ำแข็งปลดปล่อยฮอร์โมนเมลาโทนิน สวยหรู เป็นธรรมชาติใจกลางเมืองพะเยา ซึ่งเจรถ เจ้าของได้ใช้พื้นที่เพียงเล็กๆ ใจกลางเมืองทำเป็นรีสอร์ทสไตล์เอสกิโมปรับแต่งพื้นที่ให้เป็นธรรมชาติให้ผู้ที่ได้เข้าพักได้ผ่อนคลายแบบอยู่ใกล้ธรรมชาติ โดยทางรีสอร์ทได้เปิดบริการจำนวน 6 ห้อง ซึ่งแต่ละห้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสำหรับผู้ที่มาใช้บริการเข้าพัก ทางรีสอร์ทมีบริการพิเศษ โดยมีให้แช่เท้าสปาปลา ห้องอบซาวน่า และแช่ตัวในน้ำแข็งเพื่อปลดปล่อยฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้หลับสบาย นอกจากนี้ยังช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งส่งผลให้คุณภาพการนอนหลับดีขึ้น เปรียบเหมือนคำขวัญ พักพะเยาหนึ่งคืนอายุยืนหมื่นปี
มันยังไม่ออกดอกอ่ะ ใช่ มันช่วงนี้กำลังแตกเต็มไปหมด ที่พักแห่งนี้เปิด
พลังความสุขเปิด ตอนนี้เปิดให้
เท้าลง เอาเท้าลง
เอาเท้าลงให้ชิดเลย เอาพื้น เอาพื้นเหยียบพื้นเลย
เออ ใช่ ใช่ งั้นน่ะ
จึ๊บจับเลยใช่ไหม จักกะดีเลยใช่ไหม
กระเดียม
เจ๊นั่นแหละ เอานี่แหละ พอแล้ว
รออยู่ บอกให้ตาดุลสั่งมาเลย ตาดุลไม่ยอมสั่งเข้ามา ใครจะไปเลี้ยงมันไม่ให้มันกินข้าว ตายบาปกรรมตายห่าชิบหาย ที่พักนี่เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้า จนถึง 4 ทุ่ม แล้วก็มีแถมสปาดอดเท้า อบสมุนไพร แช่น้ำแข็ง มีอบสมุนไพร มีไอบาธ แล้วมีสปาดอดเท้า มีอาหารเช้า
แล้วก็กาแฟด้วย
แล้วก็กาแฟด้วยค่ะ